สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sirintip Dechprasat ม สี่ทับสี่เลขที่ สิบหก นะคะ วันนี้จะมา present งานเรื่องความหลากหลายทางพันธุกรรมของพริกหวานค่ะ พริกหวานนะคะมีอยู่ด้วยกัน สาม ชนิด แล้วก็เป็น สาม ชนิดที่นำมารับประทานด้วยค่ะ ชนิดที่ หนึ่ง ได้แก่สไปเดอร์พริกหวานสีแดง สอง ได้แก่ซันนี่พริกหวานสีเหลือง และก็อมิรันเต้นะคะพริกหวานสีเขียวนะคะพริกหวานนะคะ เป็นพริกที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม มีรสหวานและไม่มีความเผ็ดนะคะ สามารถกินได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลย มีสารมีสารต้านอนุมูลอิสระและแคปไซซินนะคะ ที่ช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระ ลดลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือด และต้อกระจกนะคะ แล้วก็พริกหวาน จี เอ็ม โอ นะคะ เราสามารถทำให้ได้พริกหวานที่มีลักษณะดีขึ้น จากการใส่ยีน โค้ดโปรตีนไปนะคะ ของไวรัสลงไปใน ดี เอ็น เอ ได้เลยทำให้สามารถต้านไวรัสได้ดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ